ลุคใหม่แอฟ ทักษอรเรียกได้ว่าปังมากเลยจ้า เพราะว่าถ้าใครติดตามเธอเนี่ยต้องทราบดีนะคะว่าคุณแม่ของเราไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นคุณแม่ที่ตัวติดกันกับคุณลูกมากๆเลย แล้วน้องปีใหม่เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถตามคุณแม่มาติดๆค่ะ ที่สำคัญเนี่ยยิ่งใช้แววความสวยออร่าตามคุณแม่ แถมมีผลงานในวงการบันเทิงออกมาให้ติดตามกันด้วย ที่สำคัญเป็นพรีเซนเตอร์สวยๆ แล้วสำหรับแอฟนั้นหากใครติดตามจะทราบดีนะคะว่าเธอเนี่ยมีหลากหลายสไตล์ค่ะ ทำงานได้หลากหลายสไตล์เลย เป็นอีกคนที่เก่งมากๆและต้องยอมรับในฝีมือเลยค่ะ งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบค่ะ กับลุคใหม่ของแม่แอฟ ต้องบอกว่าสวยจริงๆ จะเป็นยังไงกับความสวยในครั้งนี้ ออร่าจะดูดีขนาดไหน มาชมกันค่ะ